สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
นิ้วค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงยีนนะคะขาสั้นค่ะขาชายหญิง เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลราคา 5,000 บาทจำนวนตัวอยู่ที่ 80-100 ตัวค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ 50 บาทนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งชายมีทั้งหญิงในกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเอาไปคะไปเสิร์ฟในร้านได้ยิ่งถ้าขายงานรวมอยู่แล้วแนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เอิร์ธบอยค่ะ
เน้นเป็นขาสั้นเนาะ
ค่ะ
มีตั้งแบบว่าขาสั้นเหนือเข่านะคะลูกค้าจ๋าขาสั้นเข่าพอดีนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เลยเข่าลงไปนิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ได้ทั้งผู้ชายได้ทั้งผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆราคาเพียงเท่าไหร่นะ5,000 บาท
5,000 บาท
5,000 บาทอุ้ยเป็นทรงกระโปรงอุ้ยกระโปรงไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่กระโปรง
กระโปรงข้างหน้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นมีค่ะมาอยู่ในนี้เลยนะคะแนะนำเลยค่ะกระสอบนี้ 5,000 บาทต้นทุนต่อตัว50 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะช่วงนี้เนาะ summer นะคะลูกค้าจ๋าใครอยากขายงานขาสั้นนะคะแนะนำเป็นตัวนี้
ใช่ ใส่ได้เลยเนาะ ค่ะ
ลูกค้าจะบอกว่าโอ๊ยซื้อของมาซื้อผู้หญิงล้วนมาลูกค้าก็มาถามหาผู้ชายซื้อผู้ชายล้วนมาลูกค้าก็มาถามหาผู้หญิงลูกค้าจ๋าเอาตัวนี้เลยคะชายคะหญิงค่ะลูกค้าจ๋าคะมาในนี้ลูกค้าเอาไปขึ้นเลือกขายได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโซนผู้หญิงหมายถึงว่าเอาไปคัดแยกเนาะเอาไปคัดแยกชายหญิงนะคะลูกค้าจ๋าขายได้เลยดูค่ะสวยๆ
ขึ้นเรื่อง ค่ะ อ๋อ ค่ะ อุ๊ยสวยอะ
แต่ว่าอันเนี้ยดูยากนะอุ้ยแต่ผู้หญิงเนาะอันนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงเพราะว่าขาของเขา
บานๆนิดนึง
บานๆนิดนึงอ่ะ
ถ้าผู้ชายก็จะขาแคบๆนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาพับขาแบบนี้มีมาเลยลูกค้าจะสวยๆยั่วๆเลยนะคะแนะนำค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้
ผู้ชาย
5,000 บาทซื้อ4กระสอบได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทขายงานผู้ชายผู้หญิงอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยหรือว่าขายใหม่อยากเอาไปขายอยากไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่แนะนำนะคะลูกค้าจะเอาไปคัดแยกก่อนเนาะถ้าผู้ชายขายดีมาเอาเป็นชายล้วนถ้าผู้หญิงขายดีมาเอาเป็นหญิงล้วนได้นะคะ
ใช่ค่ะแนะนำหมวดนี้นะคะกางเกงยีนค่ะใครหาอยู่แล้วหรือว่าใครที่ขายพวกงานเสื้ออะไรด้วยอยู่แล้วลูกค้าจะเอาไปจับเซ็ตจับแมทขายก็ได้นะคะไปจับเซ็ตเวลาแขวนก็ได้นะขายเป็นคู่เลยก็มีเหมือนกันนะคะดูค่ะสวยๆ
ค่ะ ได้ ค่ะ
รู้สึกว่าจากที่รีวิวมานะคะลูกค้าค่ะจะเป็นขาทรงเดิมนะ ขาจะเป็นทรงเดิมๆอาจจะมีขาแบบตัดมาบ้างติดมาเล็กๆน้อยๆนะแต่จากที่หยิบมานี่จะเป็นทรงเดิมแทบทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าขาดูค่ะสวยๆนี่ของคุณผู้ชายใส่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์คะมาเลยนะคะไซส์
คุณผู้หญิง
S ไซส์ M ไซส์ L มีมาอยู่ในนี้นะคะผู้ชายก็แบบว่าถ้าบางตัวแบบเป็นถ้าเป็นทรงตรงๆนะคะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะสาวหล่อนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะดูค่ะลูกค้าค่ะ
วิต่างขาด
แล้วรู้สึกว่าจากที่หยิบมาไม่สั้นไป
ใช่กำลังดี
ปกติของผู้หญิงเราจะเจอเป็นเซ็กซี่เยอะอ่ะ
อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณเข่าเหนือเข่าประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ตัวนี้นะทั้งชายทั้งหญิงค่ะลูกค้าจ๋าไม่สั้นไปนะกำลังดีนี่เป็นของเอ็ดวินจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะกำลังดีเลยนะเอาไปจับ mix จับ match กับเชิ้ตก็ได้จับ mix จับ match กับเสื้อยืดก็ได้นะคะลูกค้าจ๋ายิ่งถ้าไปจับเซ็ตนะสามารถเอาทำราคาได้เลยและสุดคุ้มมากๆค่ะกระสอบนี้ 5,000 บาทต้นทุน50 บาทลูกค้าจ๋าเอาไปขายตัวละ100ได้
ได้ค่ะ
ตัวละ150ได้นะคะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่และกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำเอ็ดวินมาอีกแล้ว
เท่จังเลย ป๊าด
5,000 5,000 ค่ะซื้อเยอะลดเยอะค่ะซื้อครบ 20,000เรามีส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยหรือว่าจะซื้อเซ็ต10
ค่ะ
กระสอบลูกค้าค่ะ10 กระสอบนะคะเรามีราคาส่งให้ด้วยราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะอยากจะบอกว่าลดค่อนข้างเยอะนะลูกค้าค่ะสำหรับใครที่เล่นประจำใครซื้อประจำใครขายเยอะๆนะคะรับเป็นราคาส่งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเพิ่มเติมได้เลยลูกค้าจ๋า 5,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าได้ทั้งหมดนี้เลยนะถ้าเป็นลูกค้าแบบว่าที่ชอบนะคะที่เราหยิบให้ดูนะคะหรือว่าชอบตามที่เรารีวิวนะคะลูกค้าจ๋าสามารถ CF เป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ได้
หรือลูกค้าอยากจะลุ้นเองค่ะอยากไปเปิดเองว่ากระสอบใหม่จะเป็นผู้ชายมาเยอะหรือผู้หญิงมาเยอะอันนี้ลูกค้าสามารถ F เป็นกระสอบใหม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะกระสอบ
เอ็ดวินค่ะ
อุ้ยเอ็ดวีหลายตัวเหมือนกันนะนี่
เอ็ดวินน่ะ
น้ำก็เจอ 2-3 ตัวแล้วนะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะแนะนำหมวดนี้ใครชอบกระสอบนี้อย่างที่แจ้ง F ได้เลยค่าขนส่งไม่แพงด้วยประมาณ
ค่ะ
80-300 บาทต่อกระสอบเท่านั้นค่ะจะส่งทุกพื้นที่ค่ะเหนือใต้ออกตกนะคะเราส่งได้หมดเลยค่ะลูกค้าค่ะส่งได้หมดเลยใครที่บอกว่าอยากมารับเองอยากมาดูสินค้าก็สามารถเข้ามาได้เราเปิดทุกวันนะคะ9
ค่ะ ได้ค่ะ
โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอยู่ใกล้เคียงกับบริษัทบัคเราก็เข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะเข้ามาดื่มโค้กก่อนก็ได้มากินไอติมก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจะมาดูสินค้าตัวอย่างก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะหรืออยากดูหมวดอื่นเพิ่มเติมค่ะลูกค้าจ๋าสามารถนำเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook ตอนนี้นะคะ 5-6 เบอร์ไป add ไลน์ก็ได้คุยกับพนักงานโดยตรงได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าโทรไม่ติดก็ add ไลน์มาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า add ไลน์หาเราได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ 5,000 5,000 นะคะ กระสอบนี้นะคะ 5,000 บาทได้ทั้งหมดนี้เลย 45 กิโลนะคะ เรื่องจำนวนตัวเราคำนวณให้คร่าวๆนะคะ เน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าค่ะ 45 กิโลนะคะ
ค่ะ
ได้ครบทุกตัวแน่นอนค่ะสำหรับใครที่รับเป็นกระสอบรีวิว
ค่ะ
หรือกระสอบใหม่ก็ตามแต่ได้ครบทุกตัวค่ะลูกค้าค่ะหยิบไปชิ้น
ค่ะ
2 ชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัท ซื้อมาขายไปมาแบบไหนเราขายไปแบบนั้นนะคะ
ขายแบบนั้น ใช่ ค่ะลูกค้าจะอุ้ยสีเข้มสีอ่อนสีฟอกมีมาหมดเลยค่ะ ลูกค้าจะเอาไปคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ ยิ่งเก่ายิ่งเก่าค่ะ เป็นแฟชั่นที่ใส่แล้วไม่มีเอาไม่มีตกเทรนค่ะใส่ได้ทุกปีทุกฤดูเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะสำหรับกางเกงยีนนะ
ใช
ยิ่งช่วง่นี้นะจะมานิดนึงนะแบบว่าหมายถึงว่าแฟชั่นเขาจะมานิดนึงสำหรับกางเกงยีน
ใส่กางเกงยีนขาสั้นกับเสื้อมัดย้อมได้ไหม
อ่ะ
ใกล้สงกรานต์แล้ว
ได้เหมือนกันนะ
เนาะไปใส่ได้สงกรานต์
ยิ่งช่วงซัมเมอร์นี่ลูกค้าถามหาค่อนข้างดีเลยนะสำหรับกางเกง่ขาสั้นนะคะใส่ได้หมดเลยไม่ว่าช่วงนี้ก็จะฮิตฮิตนิดนึงว่าจะเป็นขาสั้น
ใช ค่ะ
cargo ขาสั้น cotton หรือจะเป็นขาสั้นยีนนะคะลูกค้าจ๋าสามหมวดนี้
ค่ะ
top hit เลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้ามาถามหาค่อนข้างเยอะนะคะตอนนี้เรามีเป็นยีนมาให้แล้วค่ะลูกค้าจ๋าใครสนใจตัวนี้รับตัวนี้ไปขายก่อนได้ค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
5,000 บาทเท่านั้นเน้นย้ำอีกรอบกระสอบนี้นะคะ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารับตามที่เรารีวิวก็ได้นะคะ รับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้ตามหมดเลยนะคะ ได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะได้ตามนี้เลยนะคะอ่ะสวยๆยีน black นี่ก็สวยนะนี่เนาะยีน black ก็สวยนะคะ blue jeans ก็สว้ย
อุ้ยขอบตัวนี ขอบเขาเล่นเหมือนแบบว่าโฆษณา
เอาเท่นะ
เท่จังเลย
เท่เลยคืออุ้ยอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าเห็นกันทุกตัวเลยลูกค้าจะได้นับตามได้เลยนะคะประมาณ
ค่ะ เฮ้ยอันนี้ก็เท่
80-100 ตัวอุ้ยนี่เท่จังสกรีนสวย
อันนี้เป็นแฟชั่นนะเป็นเหมือนเอวสูงเนาะ
อุ้ยผู้หญิง
ใส่กับขอบได้ไหม
ได้
ใส่กับเสื้อยืดนะเอาเสื้อยืดไว้ข้างในเนาะ
ได้ค่ะอ่ะ black number ค่ะ
แฟชั่นสวยๆเลยค่ะแฟชั่นไม่มีเอาค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่เราแจ้งเลย คือแบบว่าใส่ได้จริงๆนะคะ ใส่ได้ตลอดเลยนะคะ ใส่ได้ทุกวัยด้วยวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้นะคะ
ชอบอยู่ <laughs> ชอบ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 นะคะติดอ่าง
โอ้ย ชอบโอ้รู้ว่าชอบเลยอ่ะ
ติดอ่างไปแล้วล่าสุดชอบนะคะอย่างแรกเลยคือเน้นเป็นทรงเดิมๆเลยค่ะลูกค้าค่ะเน้นเป็นทรงเดิมๆอาจจะมีแบบนี้ติดมาบ้างนะเล็กน้อยแต่ว่าจากที่รีวิวมานะเห็นแค่ตัว2ตัวเองนะสำหรับแบบทรงแต่งขาดอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นทรงเดิมเลยนะคะแล้วก็ค่ะชอบไซส์ค่ะลูกค้าค่ะไซส์กำลังดี
รู้ว่าชอบอ่ะ ค่ะ แต่ค่ะ กำลังดีเลย
ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะอุ้ยทำไมตัวนี้สวยจัง
สวยอ่ะ
อุ้ยสวยมากตัวนี้
ปักเหรอคะหรือสกรีน
เหมือนจะเป็นปักค่ะพี่มิ้นค่ะแล้วก็มีอุ้ยสวยมากตัวนี้
อุ้ยสวยอ่ะ ระยิบระยับยืนเด่นเลย
ใช่ สวยสวยสวยตัวนี้สวยใส่เกาะอกสีดำ
ใช่ค่ะ อุ้
เลิศ
ยสีขาวได้ไหม
ลูกค้าค่ะ อ่ะสีดำเนี่ยเข้าอ่ะสวย
สีดำเข้าปะ
ใช่เลิศค่ะลูกค้าค่ะแนะนำนะคะตัวนี้นะคะชอบอ่ะ
ค่ะ
สวยแล้วไม่สั้นเกินไปด้วยนะคะไซส์ก็ดีความยาวก็ดีนะคะเรื่องทรงก็ดีนะคะลูกค้าค่ะสวยตัวนี้นะคะ
ค่ะ ใช่กำลังดี ใช่ค่ะ สวยสวยค่ะลูกค้าจะแต่งขาดก็ได้นะคะลูกค้าจะอยู่ในนี้มีทั้งทรงเดิมทรงแต่งขาดมานะคะ
ใช่ค่ะค่ะมาเลยวันนี้รีวิวให้ดูกันทุกตัวเลย
อุ้ย 503
ใช่เห็นกันทุกตัวเลยค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถนับตามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะขาชายหญิงค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 5,000 บาทจำนวนตัวอยู่ที่ 80-100 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว 50 บาทเป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ